สิพาย่างเข้าสวนคือเก่าพี่น้อง วันนี้จะไปตัดผักนะคะ โอ้ยครึ้มอากาศมื้อนี้ครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตัดออกให้เบิดเลยเกลี้ยงเลย จะมาตัดผัก สิมาตัดกะหล่ำพี่น้องจะเอ้ยตัดนี่ <laughs> ผักคะน้า ตัดผักคะน้าแล้วก็ตัดกะหล่ำดอก ตัดไปเฮ็ดหยังพี่น้องถามว่าสิตัดไปเฮ็ดหยัง
ทำอาหาร
ตั ดส่งลงกรุงเทพแล้วก็เอาไปทำกับข้าวด้วยนะคะ ดูหนอนเขากินนะเห็นบ่ มันบ่งกินเพิ่น
เห็นแล้ว
คุณ เฮ็ดออกเลย ตัดยาวโพด
เพื่อรักษาอันนั้นเด็ก
นั่นแหละ ตัดออกให้หมดเลย เอาลำเพิ่นมาโชว์นำเนี่ย ลำเพิ่น โอ้ยพ่อใหญ่นี่ก็บ่มีศีลในการโชว์เลยว่ะ นี่ก็โชว์จั่งซี้ตัวเฮ็ดให้เห็นจั่งซี้ตัวนี้นี่ ลำเพิ่น ก็จะใหญ่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ปลูกได้ใหญ่ส่ำนี้ล่ะค่ะคุณ
โอ้กว่านี้อยากดูไหม <laughs>
<laughs> ดู โอ้ตัดไปให้เบิดเลยบ่แม่นให้เลือก บ่ได้ให้เลือก
มาดูก่อน
อ๋อนี่ต้นใหญ่น่ะเห็นบ่ต้นใหญ่กว่าหมู่นั่น
นี่ก็ใหญ่นะ
นี่ก็ถือว่าใหญ่แล้ว เป็นคะน้าเห็ดหอมนะคะเพื่อนๆดูนี่ คะน้าเห็ดหอม สิส่งลงกรุงเทพให้ลูกสาวนะคะแล้วก็เอาไปทำอาหารนำพร้อม ฟังทางราชบุรีอยากกินน้ำบ่นี้เอาต้นใหญ่ๆนี่มาโชว์นี่นี่ต่อหน้านี่ เออนั่นแหละ นี่ ตัวนี้เป็นความภูมิใจ เป็นความภูมิใจเพิ่นว่านี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นเพิ่นอุ้ยสุดยอดค่ะ อยากได้แบบนี้สักทุกต้นเนาะจะทำยังไงมันจะได้ แต่ว่าเพิ่นก็ใหญ่อยู่นะคะใหญ่อยู่ประมาณหนึ่งเนาะพี่น้อง
ออร์แกนิกนะ ออร์แกนิกทั้งนั้น เอาถังแดงมา
ออร์แกนิกทั้งนั้นพะนะ
ปลอดสาร ตักเลย
ตัดออกให้เบิดเลย
จับฝืนนานมัน
เอาคามาลงมัน
นานตากแดด ตัวเล็กเนี่ย
เอาลงเอาออกเบิดเลย
เอาไว้ทำอาหารมือหลังนี่
บ่ได้เลือก บ่แล้วเอาออกเบิดเลยคือต้องการปลูกแนวใหม่เบิดเลยบ่ได้อันนี้ปานนั้น
อ้วนเตี้ยตัวนี้
อู้ตัวนี้อ้วนเตี้ย <laughs> ตัวนี้อ้วนเตี้ยพุ่นนะผู้ใหญ่ละว่าพุ่นนะอู้สุดยอดค่ะ ตัดออกให้หมดเลยเอาออกให้เกลี้ยงเลย ก็ฟื้นต้นเพิ่นไอ้แปลงเพิ่นใหม่ สวย
อันนี้คนละอันบ่นี่
ละอัน
ตัวนี้เห็ดหอมเนาะ
ตัวนี้เห็ดหอม ตัดออกให้เบิดเลยพี่น้องเพราะว่าสิได้เปลี่ยน เอาแนวมาลงเนาะเพราะว่าหนอนเพิ่นเริ่มลงเพิ่นแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ทำความสะอาดแปลงเขาด้วย เอาออกให้เกลี้ยงเลย โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ ห่วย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  กล่องเด้อกล่องเด้อ นี่ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดกระหล่ำดอกกันตัดตัวนี้ก่อน มันใหญ่ได้ซ้ำนั่นละ แต่มาเราจะมาตัดกระหล่ำดอกกันเนาะพี่น้องนี่เอามีดตัดตัวนี้ออกก่อนนี่ <laughs> ตัดเงามัน ตัดเงามันนั่น
ไอ้ ตัวนี้หัวใหญ่เอาก่อน
บ่เอามันน้อย
นี่ดิ
มันน้อย
เอาตัวใหญ่ก่อนแม่นบ่
เอาตัวใหญ่เนี่ยตัว
เอาตัวใหญ่แม่นบ่
นี้ได้ได้ตัวนี้ สีใบมันออกเลย
โอ้เอาจังสีเนาะ คือไง
นั่นแหละ ถือดอกซะเนาะ ตัวใบหน่อยบ่ต้องเอาออกบ่ต้องเอาออกพ่อ เอาพันบ่เบิ่งเนาะจะเป็นเพิ่น
นี่หยัง
นั่นแหละถอนออกเลยต้นมันนั่น
ฮะ
ถอนออกเลย
บ่เท้าอันนี้
บัว มันกรีดซุ่มอื่น
อืม เอา
อู้ ตัวนี้สิได้อยู่ดอกกิโลหนึ่ง ตัดเลย รีออก ตัดอันนี้แห้งโพดบ่ต้อง ตัดนั่นออก สองใบนั่นตัดออกสองใบใบนี้ก็ตัด บ่ซุ่มนั้นบ่ต้องตัด เอาออกอีกใบหนึ่งใบใหญ่ นั่นแหละอู้ ดอกนี้สวย นี่ดอกนี้สวยมากเลย นี่ ปูดประมาณกิโลหนึ่ง <laughs> กิโลหนึ่งพอนะ ดอกนั้นมันใหญ่อยู่บ่ ใหญ่อยู่บ่นะ
อืม
รีออก นั่นก็รีออกอีกอันนึง นั่นแหละเดี๋ยวหันตัด โอเคพอ นี่สวย นี่นี่ใหญ่ๆนี่เอาออกเลย นี่ดอกนี้มันแตกแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูเขาแตกแล้ว
ก็สวยอยู่
ทางมัน สวยตัวนี้ ดูตอนนี้เขาเกินอายุเขาแล้วนี่ นี่ พอบ่อยากตัด น้ำตัดเพิ่นหลายเพิ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นู่นดอกนู่นดอกนู่นเอาออกดอกนี้นี่เอาออกอีกสองสามดอกสามดอกสี่ดอกนี่ พอ ดอกนี้กำลังสวย ดอกนี้กำลังสวย ใหญ่บ่ ถ้าบ่ใหญ่ก็บ่เอาเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ขนาดได้แล้วแต่มันสิแตกก่อนมัน
เอาออกเลย ออกเลย โอ้ยกล่องก็จักไปทางไหนดอก ผู้ตัดก็บ่ได้ตัดให้เบิ่ง
ครับมันต้องดูทุก อันเนาะ อ่า
พอละ สวยค่ะ ตัวนี้ก็สวย สวยมาก นี่ดอกนี้ก็ใหญ่ นี่ก็คือความภูมิใจของคนที่ปลูกผักเนาะ ได้กินผลผลิตแล้วก็ดีใจแล้วก็มีความสุขนะคะ นี่ สวยมากอะ แพงไว้ว่าสิ พอแล้ว บ่ต้อง ว่าสิส่งไปให้ลูกสาวกับ ส่งไปให้ลูกสาวกับน้องสาว ลูกสาวกับน้องสาวนะคะ บ่ต้องกินหลายดอก กินผู้ละดอก ผู้ละดอกสองดอกก็พอ สวยค่ะ นี่
นี่ดอก
บ่ ตัวนี้เอาดอก
นี่ดอกนี้ก็ดอก
ไหนดอกนี้เอาไว้อีกได้ เอาไว้อีกได้ ตัวนี้ได้อยู่
เพราะว่าพ่อเอาแล้ว
พ่อเอาก็เอาไว้ถ้ากินเจ้าของตัวนั้น
เอามันยังดอกหลาย
นั่น โอ้ย ตัดกระเบื้องนี่ถอมันก็โลนลงทับหมู่เนาะ ทั้งลุ่มอ่ะนะ บ่ได้ฮ้ายเลยพี่น้อง เว้าดังซื่อๆ เอาออกนั่น ใบนั้นมันปก โอเค เดี๋ยวค่อยถอนต้นมันออก ไม่เอาตัวนั้น
เอาได้นะ
มะเขือ ตัวนี้มะเขือ เพิ่นว่าเป็นมะเขือม่วงนะคะ เป็นมะเขือก็ได้เก็บกินแล้ว มะเขือได้เก็บลูกแล้วนะคะ นี่ เก็บได้เลย
ข้างบนนี่ตัว ข้างบนนี่ครับ
นี่ ข้างบน ดูมะเขือต้นนั้น นั่นๆๆ เก็บมะเขือสองต้นน่ะ
เก็บทีละ
เก็บมะเขือได้ มะเขือเก็บได้เลย นี่ มะเขือ เก็บได้นะคะ ฟังทางนั้นนะ เห็นบ่นะ
เล็กขนาดไหน
นั่นแน่ ฟังทางนี้ นี่ นี่ เห็นบ่นะ นั่นน่ะ เออ ข้างบนนั่น ทางลุ่มก็ได้นะ ทางลุ่มน่ะสองหน่วย ทางลุ่มน่ะเป็นพวงอยู่นั่น
เนี่ย
เออ แหละ สองหน่วย
เอาลูกเล็กนะ
ได้เลย โอ้ย อันกรรไกรหนีบมือพี่น้องเจ็บ เบิ่ง ซ้ำเลยพุ่นนะ ตัวนี้สิเก็บไปกินเจ้าของ ดอกเพิ่นแตกแล้วนะคะ หลังจากเพิ่นฮอดอายุเก็บแล้วก็บ่ได้เก็บเพิ่นละ ดอกเพิ่นก็จะออกแตกออกมาเป็นจั่งซี้ ก็กินได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กินได้คือเก่านะคะ นี่ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยอยู่ นี่ตัวนี้ก็ยังสวยอยู่นี่ เก็บไปไว้ถ้ากินนะคะซุ่มนี่ ไว้ถ้ากินเจ้าของ ตอนนี้นี่ถือว่าดอกเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ ดอกเพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ก็กินได้
มันเน่าไหมอะไรยังไง
โอ้ยมันเน่าเอาทิ้งเลยถอนทิ้งเลย
ถอนถุง
ทิ้งเลยทิ้งออกมาพุ่น นี่ตัดดอกนี่ ถอนออกให้หมดเลยเราจะเอาหอมแบงมาลงนะคะ ถอนออกให้หมดเลยตัวไหนกินได้ก็กินตัวไหนกินไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา นี่มาตัดหนอคาจิ้มหนอคานี่สองหนอทั้งหน้านี่ได้เบิดเลยทั้งสองทั้งสาม นั่น ถอนเลย นั่นละได้ อีกหนอทั้งในพี่ หนอนั่นก็ได้ หนอนั่นก็ได้ นั่นแหละ ได้นี่หนอนี่หนอทั้งหน้านี่ นั่นละนั่นละ มันได้มันใส่ได้นี่อยู่ข้างเอวเจ้านี่ก็ได้นี่
1 2 3 4 5
นี่อยู่ตัวนี้ก็ได้ก็ยังว่า อยู่ข้างเอวเจ้านั่นก็ได้นั่น ตัวมันมีใบ มีใบทั้งข้างบนน่ะ นั่นแหละ มันได้ เพิ่นว่าอยากกินนอคาเพิ่นว่าเอาไปให้ปลูกแล้วก็ยังสิ บ่ได้กินง่ายเพิ่นว่า ต้องเอาให้นี่นอนนี่ก็ได้คือกันนี่ข้างๆกันนี่ นั่นแหละได้
อ้าว
โอเคค่ะได้แค่นั้นก็พอ ตัดเลยตัดยอดเลย
ไปหอดคนนี้มันตัดพอดีซะเลย
ตัดยอดเลย ตัดยอดตัดหรือสิไปตัดใส่ลังบ่
ตัดใส่ล่างพอดีนะ
อ๋อสิไปตัดใส่ลังเพิ่นว่า นอคา <laughs> ถอนนอคา ถอนนอคาเพิ่นว่าสิส่งลงไปราชบุรีพุ่นนะนี่ เอาไปให้ปลูกแล้วเพิ่นว่ามันบ่ได้กินง่ายเพิ่นว่าก็เลยสิเอานอมันไปกินใหม่นะคะส่งไปก็ประมาณ2 มื้อนะคะส่งลง2 มื้อถึง เบิ่งสิปอกให้กิน <laughs> นี่ก็คือ ที่ตัดมาได้แล้วเนาะพี่น้องตัดได้มาแล้วก็คือได้ประมาณส่ำนี้นะคะ ปลูกไว้เล็กๆน้อยๆพี่น้องจ้า ส่ำนี้ <laughs> ส่ำนี้ต้องปลูกส่ำนี้ นี่ก็คือกะหล่ำนี่ก็ เนื่องจากว่าปลูกใส่ท่อเนาะปลูกใส่ท่อเพิ่นก็จะที่กันโพดนะคะหัวเพิ่นก็จะบ่ค่อยใหญ่ปานใด แล้วก็ บ่ได้ฉีดยาไม่ได้ใส่ยาเลยนะคะ เป็นผักที่ปลอดสารพิษเอาคักๆแน่ๆอีหลีนี่ล่ะ กะหล่ำดอกกับประมาณนี้ตัวนี้ก็คือกะหล่ำปีตัวนี้ก็คือกะหล่ำดอกนี่อ่อนซ่อนหัวนี่ใหญ่แห้ง งามคักนี่หัวนี่ก็งาม งามทุกหัวนะคะนี่งามทุกหัว สวย แล้วก็จะมี คะน้า มีคะน้า แล้วก็มีนอคาด้วยคะน้านะคะ นี่ สวย
สวยกองก็สวย
<laughs> กองบ่สวยเลย เอามากองออกไปซื่อๆนี่ลำนี่ใหญ่ที่สุดเลยนี่ พร้อมส่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการจัดใส่กล่อง จัดใส่กล่องแล้วก็ ของที่เตรียมจะส่งลง นี่คือต้นไม้เป็นไม้มงคลด้วย แล้วก็ไม้ปลูกไม้อะไรด้วย
ตัวนี้พร้อมกิน
แล้วก็จะมีหอมแบ่ง ตัวนี้ก็คือหอมแบ่งนะคะ หอมแบ่งจะเอาลงไปปลูกที่ราชบุรีนะคะ ส้มนี่จะลงราชบุรีเบิดเลย จะลงกรุงเทพก็จะมีผักคะน้าแล้วก็กะหล่ำดอก ผักคะน้าแล้วก็กะหล่ำดอก เอาต้นไม้ซุมนี้ลงก่อนแม่นบ่
อืม
ถ้าขออนุญาต เอาของลงกล่องก่อนนะคะ พี่น้องเดี๋ยว